หน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
เยอะมาก
นึงมันต้องคนนึงมันวางคนนึงมันวางมันวาง
มันมีคนวาง เอ็ม พี นะ
ถอยไปลงไอ้ที่ซ่อมไม่ได้นะ
มันวางพลาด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 
ลงที่ซ่อม
มันวางพลาดที่ซ่อมลงที่ซ่อม
เพื่อนมาที่ซ่อม
ถอยถอยไปลงที่ซ่อมถอยไปลงที่ซ่อมถอยไปลง
ลงที่ซ่อมลงที่ซ่อม
ลงเลยพี่ลงเลยพี่ลงแล้ว
ลงเลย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 
กลับไปดันไปมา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 
บอลลอนหาข้าวดิปืนอยู่ไหน
ที่ซ่อมนะเพื่อนเพื่อนยังไม่ลงกันเลยนานจังอ่ะ
ปืนรางรถไฟคนหนึ่ง
ลงหน่อยเพื่อนลงหน่อย
ลงที่ซ่อมรถไปลงที่ซ่อมรถให้หมดแล้วเหรอ
นวดให้อยู่บอกดันเข้าไปดีในไฟบอกดันเข้าไปนวดให้
ไอ้ปืนโอซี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 รถสี่หลังไฟมันหลังไฟมันพี่
ผมยิงฟรีตัดยิงฟรี
ขึ้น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 หลังคายิงเร็ว
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อนหน่อยว่ามึงเอาเพื่อนหน่อยว่ามึงเพื่อนไปมึงชุบเพื่อนหน่อยมึงชุบเพื่อนหน่อยว่ามึงชุบเพื่อนหน่อยมึงชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนไหม
ไม่ต้องห่วงบัฟมึงเล่นด้วยกันไม่ต้องห่วงบัฟมันเล่นด้วยกัน
ไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนให้สุดไปเอาเพื่อนให้สุด
เอาปืนดิเอาปืนดิ
ไหวไม่ไหวสัตว์มึงดูไฟมึงหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อยว่าลงปืนหน่อยลงปืนหน่อยปืนหน่อยเอาปืนหน่อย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 ว่าปืนหน่อยว่า
สวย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 
ยากบอกเลยวันนี้ยากเจ้ากลัว
มึงจะหนีไหม
ตัวนี้ปืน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 
พี่แต่ชุบชุบพี่
กลับไม่ได้นะพี่กลับรอนี่รอนี่รอชุบต่อกลับไปนะกลับไปคอต่อ
ได้น้องได้ได้ได้
กูชุบแล้วกูชุบแล้ว
โอเคโอเคโอเคชุบเพื่อนดีชุบเพื่อน
เพื่อนตามไปหยิบเพื่อน
กลางลิชิมาเพื่อนตรงกลางลิชิมาเพื่อนตรงกลาง
กลางเลย
ตรงกลางมาเพื่อนตรงกลาง
ฮัลโหลเฮียชีดันดันไปเล่นกลางไฟหน่อยฮัลโหลเขาชุบเยอะพี่เขาชุบเยอะ
ไอ้คุยไอ้เหี้ยกาไอ้ควาย
โหลโหลชมชมชมมึงระวังหลังเพื่อนมึงเห็นไหม
เอาเพื่อน
หลังเพื่อน
เอาเพื่อนกลางไฟหน่อยเอาเพื่อนกลางไฟหน่อยฮัลโหลเฮียชี
ไปเอาเพื่อนกลางไฟหน่อย
ไปเอาไปเอาเพื่อนกลางไฟหน่อยพี่เพื่อนเพื่อนล้มเยอะกลางไฟอ่ะ ชุบชุบชุบไปหน่อยพี่ชุบไปหน่อยพี่เดนนี่
ไปเล่นรวมกันนี่โรชิ
ชุบไปหน่อยชุบไปหน่อยคนนึง
ไปเล่นรวมกันไปเล่นไปกลางตรงกลางมันไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเอาตรงกลางเล่นรวมกัน
เริ่มคุยเลยสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ย
พี่เดนนี่ชุบไปหน่อยพี่พี่เดนนี่
ที่อะไร โอ้ยเหี้ย
หยัดแม่งดิหยัดแม่งดิหยัดแม่งดิไอ้เหี้ยกากเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยแก๊งยังควายเลยสัตว์
เอาศพเพื่อนนะพี่เอาเอาเอาศพเพื่อนก่อนเอาศพเพื่อนก่อนพี่
ไอ้โหลไอ้โหลมึงกลับไอ้โหลมึงเอาเอ้ยมึงรีบกลับไปเติมเพื่อนดิมึงอย่าลุมเยอะมึงอย่าลุมเยอะกลับไปเติมเพื่อน สวยน้องชาย
ปิดตรงนี้เร็วนะ
ตลกนี่ว่า
ฮิโรชิช่วยเพื่อนดีเล่นกอกลุ่มกันช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ศพมันออกเอาศพมันออกเอาศพมันออก
กืนแล้วกืนแล้วพี่กืนแล้วกืนแล้วส่งเสียงหน่อยพี่ฮัลโหลส่งเสียงบอกเพื่อนหน่อยกืนแล้วกืนแล้ว ผมตายแล้ว
มาไปดิ
แล้วกูร้อนว่ะสัตว์
เออมาโบต่อส้มหน่อยมาโบ
ได้ได้ได้
สวยพี่ฟ้าพี่
ยิงยิงให้หน่อยยิงหน่อยเอาศพเพื่อนมาศพเพื่อนมา
ผมไม่ตาย
เอาศพเพื่อนมาศพเพื่อนมา
ยี่ฝ่ายจะไปไหนสัตว์จะไปไหนเด็กเหี้ยไปไหนเหี้ย
จะไปไหนเฮ้ยปล่อยมึงร้องไอ้สัตว์
ยาอ่อน
ร้องดิ
มันมีแต่
เอาศพออกไปเอาศพออกไปอย่าเพิ่งบัฟเอาศพออกไป ไหนมีเฮียอะไรบ้างขอดูหน่อยดิ
บอกเพื่อนดิบอกเพื่อน
พ่นพ่นเอพ่นเอดีมันออกมา โอ้เอเอดีสิบไอ้สัตว์เอดีมันมีเหลือหกเหลือหก เอดีเหลือหก มีมีมีเอดีไหมพ่นนี่เหลือเหลือหกเหลือหกอัน แล้วรีบปล้นรีบเติมนะ
แก๊งกูมาลีขวาได้หมดนะไอ้สัส
รู้เรื่อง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 กูดึงแป๊บนึง
โอ้ยโดนกลืนเฉย
เกิดเรื่อย
ห่วย